รู้สึกว่าปลอมไหม
รู้ยัง
รู้สึกว่าปลอมไหม
ฉีดยาสุด
สวย
อาโบเป็นยังไงบ้างกับการพากย์ของเราอันนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่ไหน
ครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้พากย์เสียงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็เป็นเรื่อง Snow White ด้วยก็คือ Disney Snow White นะคะ เป็นแบบเวอร์ชัน Live Action ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกเพราะว่า Snow White เนี่ยเขาเป็นเจ้าหญิงคนแรกของดิสนีย์ เกิดมาแล้ว88 80กว่าปีแล้ว นานมากนานมาก เรื่องนี้อยู่นานมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ในใจหลายๆคนค่ะ แล้วก็ได้ออกมาเป็น Live Action ที่ใช้คนแสดงจริง ๆ แล้วก็คือดีมากหนูว่าดูตอนพากย์ไปเนาะก็คือภาพเอยแสงเอยสีเอยทุกอย่างคือดีหมดเลย
มันแตกต่างจาก skill การเป็นนักแสดงยังไงกับการเป็นนักพากย์
มันก็ใช้ด้วยค่ะ ใช้ skill การแสดงด้วย แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าตอนแรกอะเราไป cast คือโบไม่ค่อยชอบ cast งานเนาะ แต่เรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่า เป็นอะไรที่เราอะอยากลองทำดูแล้วก็ เคยคิดเคยฝันไว้ว่าอยากจะแบบ ได้พากย์เสียงหรือว่าเป็นเจ้าหญิง เอาง่ายๆคือเด็กทุกคนอะชอบเจ้าหญิงดิสนีย์หมดเลย คือจะเป็นใครก็ได้ จะเป็นแอเรียลก็ได้ อยากจะอยู่กับผู้คนบนดินอะไรเงี้ยก็ได้ แต่พอแบบเราได้เป็นสโนไวท์อะวันนั้นเราก็แบบว่า เหรอคะได้สโนไวท์เลยเหรอคะพี่อะไรเงี้ย แต่วันนั้น cast นะ ไม่รู้ละดีใจไปก่อน พอ cast ผ่านปุ๊บก็ยิ่งรู้สึกแบบทั้งดีใจแล้วก็หนักใจ เพราะยากมาก เพราะว่าทุกอย่างเป็นความลับหมด มันจะไม่มีโอกาสได้เอาเนื้อเพลงหรือว่าสคริปต์อะไรกลับบ้านเลย ดูหน้างานเท่านั้นแล้วก็ร้องเลย
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่ชอบไป cast เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ชอบความรู้สึกหลังจาก ที่ ไม่ได้อะแม่
กดดันเหรอ
มันพอเหมือน cast เสร็จใช่ป่ะคะเราก็จะคาดหวังแล้วว่า จะได้ไหมนะอะไรเงี้ยพอไม่ได้ปั๊บเราก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ เหมือนโทษตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่เก่งหรอเราทำไม่ได้หรอหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า งั้นก็ไม่ cast ก็ได้อะไรเงี้ยไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าเขาอยากจะให้เราทำงานด้วยจริงๆอะถ้ามันเป็นเราอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทำ
อ่ะอย่างอันนี้ไป cast มันต้องยังไงบ้างเตรียมตัวยังไง
หนูอะ นอนให้พอ
ปกติไม่นอน
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
พยายามจะนอนให้เร็วมากเพราะว่าถ้าเรานอนเยอะเสียงจะโอเคขึ้นอะไรเงี้ย ไม่หลับ ตื่นเช้ามายิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกเพราะว่าเสียงมันแหบๆเนาะพอ cast ไป cast มาครูเขาก็อยากจะให้แบบเป็น range นี้ลองพากย์ดูซิว่าเข้ากับทีมงานได้ไหมเข้ากับทีมพากย์เสียงได้ไหมอะไรเงี้ยพอได้ลอง cast ตอนนั้นก็รู้สึกว่า บอกผู้จัดการว่า กลับเลยไหม
อ๋อรู้อยู่แล้วว่า
คือกลัวกลัวเลยว่าจะได้เหรอเขาดูแบบว่าบอกหลายแบบให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ยากจริงๆแหละแล้วว่าควรให้มืออาชีพทำหรือเปล่า
อืม
ทำการบ้านเยอะไหมโบสำหรับแบบตอนที่ได้รับบทพากย์แล้ว
ไม่ได้ทำการบ้านเลยอะค่ะก็คือไปถึงหน้างานแล้วก็เขามีเวลาให้ชั่วโมงหนึ่งเพื่อจำเนื้อเพลง แล้วก็จำสคริปต์เวลาพากย์เสียงโบก็แบบ เลยเหรอคะ หนูก็นึกว่ามีแค่แบบว่า2-3บรรทัดอะไรเงี้ย
คือหน้า
2-3หน้า
อ่า
ก็แบบ โอ้เหรอคะโอ้เยอะขนาดนี้เลย หนูจะทำได้ไหมเนี่ยถ้าแบบอย่าคาดหวังกับหนูนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่ไป cast ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งแบบ คนอื่นหรือเปล่า
จริงๆโบตอนโบไป cast แต่โบวางความเป็นเมลดาลงแล้วเป็นสโนไวท์ยังไงอ่ะ
ไม่นะ คือความเป็นเมลดามันก็เสียงสวยน่ารักอะเนาะ
อืม อ๋อเหรอพี่ไม่ได้ยิน
เราเล่นเราเล่น คือเหมือนแบบว่าเลนส์เสียงเราอ่ะเหมือนเขาบอกว่าไหนลองพูดแบบปกติกับพูดให้มันน่ารักขึ้นพูดให้กระชับขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะลองหลายๆแบบมากเลยจนแบบว่า โอเคเจอช่องเสียงที่เป็นสโนไวท์แล้วอะไร
อืม
กว่าจะเป็น
ซึ่งโดยปกติตอนที่เป็นเสียงโบมันน่ารักอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าต้องเพิ่มอะไรเข้าไปอีก
คือเสียงโบมันก็จะมีความห้าวประมาณนึงแต่พอเป็นแบบสโนไวท์ก็ต้องแบบว่าให้มันสูงขึ้นนิดนึงให้มันดูแบบว่าเวลาเราคุยกับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย คือเวลาเราคุยกับสัตว์เลี้ยงมันจะมีแบบเสียงสองเสียงสามใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าอยู่ในฝั่งคนหน่อยอะไรเงี้ยมันจะมี
อ่ะเข้าใจแล้วมันต้องคุยกับกระรอก อ่า
<laughs> ยากอยู่เหมือนกันค่ะ
ถ้าไม่พี่ถามที่จริตสโนไวท์ที่เราตีโจทย์มันเป็นยังไง
เขาก็คือ เอาง่ายๆเขาคือแอปเปิลสีแดง เลยเขาคือแอปเปิลสีแดงเหมือนถ้าเป็นแบบนักแสดงทั่วไปที่แบบว่าเล่นละครเนี้ย character นี้จะเป็นดอกบัวสีอ่อนๆสีชมพูอ่อนอะไรเงี้ยสโนไวท์คือแอปเปิลสีแดงที่อยู่บนหิมะสีขาว
อืม
อะไรเงี้ยมันจะดูแบบสดใสสดชื่นเห็นแล้วแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันเอิบอิ่มมันสดชื่นมัน happy อะไรเงี้ยเหมือนแอปเปิล
เอออย่างเวลาโบ
เห็นแล้วก็งำ
คิดว่าถ้าคนไปดูแล้วเขาจะรู้สึกว่านี่คือโบว์ เมลดาหรือคิดว่านี่คือสโนไวท์
หนูว่าคนจะคิดว่าเป็นสโนไวท์จะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นโบว์ เมลดา เพราะว่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วหลายท่านก็บอกว่าไม่ใช่โบ
เออ
แล้วก็บอกว่าโบพากย์แต่โบไม่ได้ร้องก็มี
ไม่บอก เออ
อยากจะบอกว่าเราร้องเองเราพากย์เองเราเหนื่อยมาก ไปดูหน่อย
เออ
แสดงว่าเราเช็คจากหลายคนแล้วว่าโบโอเคผ่าน
ไม่รู้ค่ะ หนูก็ไม่กล้าพูดว่าแบบยังไงแต่ว่าในฝั่งของเราเราก็รู้สึกว่าก็ทำเต็มที่แล้วมันก็น่ารักในแบบสโนไวท์ในเวอร์ชันที่เป็น real life
อ่า
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าโบก็คือลบคำครหาได้ว่าดาราพากย์เสียงได้
ดาราเอาจริงๆปะ ดาราพากย์เสียงกันเยอะมากแต่หลายคนแค่ไม่รู้เฉยๆเราก็เคยมีอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือมีหน้าที่ต้องออกมาโปรโมทด้วยก็เลยทำให้ทุกคนได้รู้ว่าโอเคเราพากย์เสียงของสโนไวท์อะไรเงี้ยมีหลายคนเลยค่ะที่
เออ
หนูไปย้อนดูว่ามีใครพากย์เสียงเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยในดิสนีย์อย่างเงี้ยเยอะมากเลยที่เป็นแบบดาราผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหลายๆท่านก็มาพากย์เสียงก็เยอะพี่แอนยังเคยเลย
เราจับได้ไหมว่าคนนี้เคยพากย์เสียงทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเขาคือใคร
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าสมมติดูซินเดอเรลล่าหรือดูอะไรเงี้ยรู้ไหมว่าเนี่ยเขาเคยพากย์แต่ว่าไม่รู้ดาราคนนี้คือใครแต่พอมาดูเครดิต
ไม่รู้ ไม่รู้เลย เรื่องมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องแอนอาณาจักรมดอะ พี่แอนเป็นเจ้าหญิงมด แอนทอง
เขาแต่แอน
หนูก็แบบอ๋อเหรอ เจ๋งมากแล้วก็มีหลายคนเลยค่ะที่เป็นแบบดารารุ่นใหญ่ๆมาเป็นแบบพากย์เสียงเราก็รู้สึกว่า เสียงเขาจริงๆเหรออะไรเงี้ยโอ้เจ๋งดีเจ๋ง
พอหลายคนมองว่าดาราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกอย่างนี้ได้หรอกแต่พอเราได้มาลองทำแล้วคนแบบชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไง
feedback มันดี
เพราะตอนแรกเขาก็จะ ดูภาพแค่ว่าเอ้ยเราเป็นแค่นางเอกอะไรอย่างเงี้ยแสดงได้
ตอบยากจังเลยอ่ะมันก็
โบกดดันไหมล่ะ
หนูว่ามันเป็นอะไรที่คนเราสามารถฝึกฝนกันได้แหละ เพราะว่าจริงๆแล้วโบอะตอนแรกก็ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้ด้วย แต่แค่เรารู้สึกว่าเราเขาเรียกว่าเราเสพติดเรื่องนี้เสพติดดิสนีย์เราดูดิสนีย์เราดูทุกอย่างที่เป็นของเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็พอจะจับใจความว่าน้ำเสียงเขาเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบ หนูว่ามันไม่ไกลตัวนักแสดงกับนักพากย์จริงๆก็มีความคล้ายกัน เพราะว่าเวลาเราพากย์เสียงมันคือพากย์การแสดงเหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้สึกอ่ะเราก็จะไม่สามารถพูดออกมาได้นะคะหนูว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนสามารถฝึกฝนกันได้เพราะเราก็ฝึกฝนหน้างาน1 ชั่วโมงเหมือนกัน
เออ
ย้อนกลับไปมันกดดันไหมอะโบตอนที่แบบว่ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว1
โอ้
ชั่วโมง
กดดันมากค่ะช่วงนี้challenge ชีวิตเยอะมากแบบ คือเรารู้แล้วว่าเราต้องมีเพลงร้องประมาณแบบว่าสมมติว่ามา4-5เพลงอย่างเงี้ยเราได้ฟัง1ครั้ง แล้วก็ครูก็จะบอกอีกทีนึงว่าเดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงนี้นะ เราก็โอ้เพลงนี้เหรอคะครูเอาอันนี้ก่อนไหมคะอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกอันที่สั้นๆก่อนแล้วก็ค่อยไปแบบยากๆอีกทีนึงซึ่งทุกเพลงก็ยากหมดเพราะว่าคนที่ประพันธ์เพลงนี้ก็คือ ถ้าเนื้อภาษาอังกฤษอะคือที่คนที่ทำ La La Land อันนั้นคือยากเลยเนื้อเพลงสละโสดมาก พอเป็นเนื้อไทยจะมีความยากขึ้นมาอีกเพราะว่ามีพยัญชนะมีสระมีคำที่ต้องเชื่อมโยงกับทางภาษาอังกฤษต้นฉบับและก็ต้องแอปพูฟมาจากต่างประเทศแล้วด้วยว่าคำนี้ได้อะไรเงี้ยตอนแรกมันจะมีหลายๆคำที่แบบ มันเข้าแหละมันเข้าเสียงเข้าปากเราแล้วแต่สุดท้ายความหมายมันไม่เข้ากับภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับใหม่อีกรอบนึงเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราพร้อมฟังคำที่คนเข้าไปดูภาคไทยสำหรับเสียงโบ
เขาก็พูดกันมาเยอะแล้วประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
มันเป็นไงบ้างพอพูดมามันเป็นทิศทางบวกเป็นพลังบวกใช่ไหม
ก็มีทั้งบวกและลบแหละเพราะว่ามันไปห้ามความคิดคนไม่ได้อะว่าฉันจะชอบเธอทุกคน100คนชอบฉันทุกคนมันก็ยากอะไรเงี้ยแต่ก็แค่รู้สึกว่าอยากให้เปิดใจละค่ะว่าถ้าไม่ได้รับชมในภาคไทยก็รับชมภาคภาษาอังกฤษก็ได้เพราะว่าดีทั้งคู่ตัวคุณเรเชลเองเขาก็แบบว่า เสียงใสมาก แล้วเราต้องไปพากย์ไปแบบให้เท่าเขาอ่ะเราอาจจะมีความแหบของเราอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเท่าเขาแต่ก็ได้ประมาณนึงก็ยังโอเค
แต่อย่าง
อย่างนี้แสดงว่าสยบทุกคำคือเป็นโบว์ เมลดาต้องทำได้ทุกอย่าง
ตอนนี้ก็รู้สึกประมาณนั้นเหมือนกันรู้สึกว่า
เราเป็นนักแสดง ไม่มีถ่อมตัว
พอเราร้อง
เป็นสโนไวท์เราเป็นสโนไวท์
ไม่ใช่อะไรนะพอทุกคนรู้ว่าร้องเพลงได้เต้นได้แสดงได้
อ่า acting ได้
acting ได้
สร้างมีมได้
สร้างมีมได้
บูได้ดราม่าได้ตลกได้เขาดูเอามาให้โบทำเยอะเหมือนกัน
ตลก เออ
เมื่อกี้น้องๆบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของความสามารถ
ตรงนี้รู้สึกไงบ้างพอ อันนี้ชมไปแล้วเขารู้สึกไงกับคำนี้ที่แบบว่าโบเป็นโบ เมลดาทำได้ทุกอย่าง
ก็อย่าคาดหวังแล้วกันค่ะบางอย่างก็ไม่ได้100%อาจจะไม่ได้ดี ขนาดนั้นแต่แค่ว่ารู้สึกว่ายินดีที่จะทำมากกว่า เต้นเราอาจจะไม่เต้นเก่งขนาดนั้นก็เต้นพอได้ร้องก็อาจจะร้องพอได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยให้แบบคนฟังแล้วไม่เพี้ยนหูอะไรเงี้ยการแสดงก็กลางๆไม่ได้แบบว่าหูไปขนาดนั้น ฉันอยู่ในระดับกลาง
ไม่พี่ถามจริงเราทำอะไรได้ดีที่สุด
แต่คนเขาก็จะแบบ
เราทำอะไรได้ดีที่สุดนอกจากเป็นแฟนอเล็กเราทำอะไรดีที่สุด
ทำไมแฟนเล็กดีสุด
สุดท้ายแล้ว
แบบมั่นใจเต็ม
เหรอวะ
คนนั้นก็ชงเก่งเนาะ
ร้อยเลย
เป็นอะไรอ่ะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่
ไปเรื่อย
โบหักมุมกูมาก
เอาอะไรอ่ะ
เอาท่อนที่เราไป cast 1 ชั่วโมงแล้วกลับบ้านอ่ะ
โหอันที่ยากที่สุดคือ เพลง อะไรวะ
เอา
อีกอันหนึ่งอ๋อยังไม่ออกมาแต่มันจะเป็นที่ร้องว่า นี่ก็ spoil ไปหมดแล้วเนี่ยเขายังไม่ออก
ไม่เราแนะนำตัวโบเป็นเสียงสโนไวท์ให้ฟังหน่อยดิ
แล้วเรา อยากฟังเสียงตอนที่เธอพากย์เป็นสโนไวท์
พี่อยากรู้ว่ายังไงอาจจะหลับตาฟังหลับตาฟังหลับตาฟัง
ทุกคนหลับตานะ
เป็นสโนไวท์นะ
หลับตาฟัง
คะหลับตานะคะ
ขอมาก
สโนโบอะ
สโนโบแนะนำเป็นชื่อโบมาดา
แต่ว่าเป็นสโนไวท์สลิดสโนไวท์
สโนโบ
สวัสดีเราชื่อสโนไวท์เราชื่อโบมลดารับบทเป็นสโนไวท์จ้ะ กินแอปเปิลไหมมียาพิษ
อันเนี้ยเป็นโบเมลดา โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ โบไม่ต้องมีคู่แล้วมั้ง
ขออนุญาตนะแม่
แต่ว่าอันนี้เขาไม่ถึงไม่ต้องมีมุก
ถ้าให้ถอยหลัง
ให้ผิดตัว
อ่ะโบกล้องนี้นะ
ไอ้โบ
โบกล้องนี้ไล่มานะ
ช่วย แอปเปิลวางหน่อยจ้า
ฮะ
หน้าเนี้ย
อะไรอ่ะ
เอาแอปเปิลวางเอาแอปเปิลลงมาเอา
อ๋อแอปเปิลวาง
ชัดเราไม่ชัดต้องชัดได้ก่อน
อาจจะไปกล้องนี้นะมาหนึ่งสองสามอีกทีจ้าหนึ่งสองสามโอเค อ่ะโบกล้องนี้ต่อนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณจ้า
โบกล้องพี่ลูก
กล้องนี้ก่อน
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะลูกนะหนึ่งสองสามขออีกแอคอีกแอค
โบก็มีนะจ๊ะ สโนไวท์มาก
โบกล้องนี้นะกล้องนี้นะมาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โบต้องไอ้โบขอยกหนึ่งช่องวันเมื่อกี้ถ่ายทำลายมาก
ไม่ฉันไม่ทำอะไรเลยเธอสวยที่สุดในใจฉันอันนี้อันนี้
ตายแต่ยังไม่เปิดเรื่อง ตายแต่ยังไม่เปิดเรื่อง
หนึ่งสองสามอ่ะขอ
เออ
คนหนึ่ง
ตายแต่ก่อนเขาแพ้ ทำลายล้างมากรูปอ่ะ